วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม หรือกระทรวงอว นางสาวสุภมาศอิสระภักดีขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านครับ
เชิญท่านสสด้วยนะคะ เชิญท่านผู้บริหารด้วยค่ะ นี้เรามากันทั้งกระทรวงนะคะเราต้อง ใจเย็นเป็นเพื่อนหน่อยนะคะ ค่ะก่อนอื่นกราบนมัสการท่านพระครูปริยัติชโยดมนะคะ เจ้าอาวาสวัดบางอำพันนะคะ เรียนท่านผู้ว่าราชการ จังหวัดชัยภูมิท่านอนันต์นาคนิยม ท่านสส สำริดนะคะ ค่ะ ท่าน นายอำเภอบำเหน็จนรงค์ท่านประพันธ์สู่หนองบัว ท่าน รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สารนนท์ด่านภักดี ค่ะท่าน รองอธิการบดีทุกท่านนะคะ ท่านผู้บริหารกระทรวงอวนะคะท่านผู้บริหารหน่วยงานส่วนภูมิภาค และท้องถิ่นข้าราชการทหารตำรวจนะคะ ตลอดจน พี่น้อง จังหวัดชัยภูมินะคะ คุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ข้างนอกนะคะไม่ได้เดินเข้ามานะคะแต่ว่าก็คงจะได้ยินเสียงนะคะอสม.นะคะ กลุ่มวิสาหกิจชุมชน นะคะเกษตรกร ทั้งหลายนะคะค่ะก็ ที่ได้ยินเสียงอยู่นี่นะคะจากข้างในห้องนะคะค่ะเสียงของรัฐมนตรีอวนะคะวันนี้ไม่ได้มาคนเดียวค่ะก็ในนามของ ตัวแทนของรัฐบาลนะคะก็มาพร้อมกับท่าน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของท่านก็คือท่านสสสำริดนะคะที่เป็น ที่รักของพวกเราทุกคนนะคะ มาพร้อมกับลูกสาวของท่านนะคะท่านเลขารัฐมนตรีอวคนสวยนะคะน้องเดียนะคะหรือว่าคุณสุชาดาแทนทรัพย์นะคะ แล้วก็วันนี้ ก็อย่างที่บอกนะคะไม่ได้มาคนเดียวนะคะมาพร้อมกับ ข้าราชการนะคะผู้บริหารของกระทรวงอว ทุกหน่วยงานนะคะวันนี้ก็ถือว่ามากันครบเลยนะคะก็ขออนุญาตนะคะถ้าเมื่อกี้ท่านได้กรุณาเอ่ยนามไปแล้วนะคะตอนต้นก็คงจะไม่เอ่ยซ้ำนะคะแต่ก็ทุกท่านก็คงจะเห็นแล้วว่า ทางขอใช้คำว่าพวกเราทุกคนนะคะพวกเราทุกคนให้ความสำคัญกับพี่น้องที่นี่นะคะเรา นั่งรถกันมา 4-5 ชั่วโมงนะคะบางคนก็มาไกลกว่านั้นนะคะเพื่อที่จะมา มาดูว่าที่นี่ขาดแคลนอะไรนะคะที่นี่ยังต้องการความช่วยเหลืออะไรนะคะแล้วพวกเราชาวอวมาแล้วก็รู้สึกเห็นได้นะคะถึง ความเข้มแข็งนะคะแล้วก็ความรักสามัคคีนะคะแล้วก็ความรักที่ทุกๆท่านมีต่อตัวผู้แทนของท่านนะคะคือคุณสำริดนะคะแล้วก็น้องเดียนะคะก็รู้สึกดีใจแทนนะคะที่สสเป็นที่รักของ ประชาชนทุกคนนะคะแล้วก็ได้เห็นความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยราชภัฏนะคะซึ่งทำหน้าที่แทนกระทรวงได้อย่างเข้มแข็งมากนะคะเพราะว่า ได้เห็นการบูรณาการนะคะ การใช้วิทยาศาสตร์แก้จนนะคะใช้เทคโนโลยีต่างๆเข้าไปช่วยทำให้จากฟาร์มธรรมดา กลายเป็น smart farming นะคะเมื่อกี้เดินดูได้ประมาณ20กว่าบูธนะคะก็ต้องขอบพระคุณพวกเราพี่น้องชาวอวด้วยนะคะที่ท่านได้กรุณาไม่ว่าจะเป็นวชนะคะไม่ว่าจะเป็น PMU ABC นะคะบบพทบพขบพคนะคะไม่ว่าจะเป็นทางอพวชนะคะองค์การพิพิธภัณฑ์นะคะไม่ว่าจะเป็นทางสกสวนะคะทางสอวชนะคะ ทางววนะคะวันนี้เอาไอติมมาด้วยนะคะววนะคะทางสิงคโปร์นะคะ ทางวสนะคะทุกๆหน่วยงานเนี่ยเราได้เห็นว่าวันนี้นะคะทุกคนเนี่ยได้ผนึกกำลังกันนะคะมาลงพื้นที่ที่นี่นะคะเพื่อที่จะ นำวิทยาศาสตร์มาเปลี่ยนพวกเรานะคะจาก farmer นะคะเป็น smart farming ได้นะคะโดยนโยบายของรัฐบาลอยู่แล้วนะคะที่เราต้องการที่จะให้ใช้นวัตกรรมนะคะนำเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมาช่วย ปรับปรุงนะคะยกตัวอย่างเมื่อกี้ได้มีโอกาสเห็น โดรนนะคะ ก็เคยได้ยินมาว่า พี่น้องเนี่ยที่ ต้องออกไป ใช้สารเคมีนะคะในการ ปลูกต้นไม้นะคะแล้วก็กำจัดศัตรูพืชเนี่ยก็มีปัญหานะมีอันตรายกลับมามีโรคกลับมาบางคนก็ถึงแก่ชีวิตนะคะวันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการเปลี่ยนจาก farmer เป็น smart farming นะคะเราใช้จะมีเทคโนโลยีโดรนนะคะของหลายๆหน่วยงานทั้งของจิสด้าทั้งของวชนะคะมีของหน่วยงานไหนไหมคะสวคะบพทด้วยนะคะสวทชด้วยนะคะในหลายหน่วยงานเนี่ยนะคะก็เดี๋ยวคงจะได้เรื่องนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะที่เรา ทางกระทรวงเองเนี่ยจะได้นำเรื่องโดรนเนี่ยกลับไป หารือกันนะคะแล้วก็หาแนวทางที่จะ เราอาจจะทำโครงการ โดนคนละครึ่งนะคะเพื่อที่จะช่วยกัน support นะคะ พี่น้องประชาชนชาวชัยภูมินะคะใช้คำนี้แล้วกันนะคะเดี๋ยวบอกว่าเอ๊ะแต่อำเภอนั้นอำเภอนี้มี16อำเภอนะคะเราก็จะนำร่องให้ทั้งจังหวัดนะคะเพื่อที่จะช่วยคืนความสุขกลับสู่บ้านนะคะทำให้ประชาชนไม่ต้องมีความเสี่ยงทำให้ต้นทุนถูกลงทำให้มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะคะแล้วก็มีความปลอดภัยในชีวิตซึ่ง เรื่องการความปลอดภัยในชีวิตถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดก็เป็นต้นนะคะแล้วเมื่อกี้ก็ได้ยินว่า ท่านสสท่านก็ได้ฝากเรื่องการขอถนนไว้นะคะก็ทางเราก็จะไปช่วยเร่งรัดดูให้นะคะแล้วก็ต้องขอบคุณทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นด้วยนะคะวันนี้ก็รู้สึกตื่นตาตื่นใจนะคะที่มีหน่วยแพทย์นะคะแล้วก็หน่วยทันตแพทย์นะคะมารักษาถึง หน้าบ้านเลยใช้คำนี้แล้วกันนะคะแล้วก็มายกเครื่อง อัลตราซาวด์นะคะมาดูตรวจนู่นตรวจนี่แม้กระทั่งตรวจมะเร็งเมื่อกี้ก็ยืนคุยกันก็เจอว่ามีการเจอแม้กระทั่งมะเร็งนะคะซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นอานิสงส์มากนะคะที่เราสามารถที่จะทำให้มี mobile unit หรือว่าหน่วยแพทย์เคลื่อนที่นะคะมาถึงที่นี่ได้นะคะตรวจไปเป็นพันๆคนเลยนะคะเมื่อเช้านี้นะคะก็ได้รับรายงานว่าเจอเรื่องพยาธิในท่อน้ำดีนะคะพยาธิใบไม้ในตับเจอมะเร็งท่อน้ำดีนะคะแล้วก็อาจจะเจอ สงสัยว่าเป็นมะเร็งในตับหรือเปล่าก็ถือว่าได้ช่วยในการคัดกรองคนนะคะรวมทั้งเห็นเมื่อกี้ไปทางหน่วยทันตกรรมก็ยังเจอน้องๆที่แล้วก็ผู้สูงอายุนะคะที่อาจจะไม่สะดวกแล้วก็มีโอกาสที่จะ ไปทำฟันได้นะคะก็ ตอนแรกก็นึกว่ามีแต่ขูดหินปูนอย่างเดียวไม่ใช่นะคะมีแม้กระทั่งกรอฟันอุดฟันนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากค่ะก็ต้องขอกล่าวแสดงความชื่นชมนะคะในการจัดงานในวันนี้นะคะถือว่าเป็นความโชคดีนะคะที่ทางท่านสสท่านได้ประสานมานะคะทุกหน่วยงานเพื่อที่ให้พวกเราพี่น้องประชาชนนะคะ ได้รับบริการที่ดีนะคะแล้วก็ถือว่าการมาครั้งนี้ก็เป็นการมาครั้งแรกของพวกเราแต่ว่าเมื่อสัก1 เดือน2 เดือนที่แล้วท่านหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนะท่านมท.1นะคะท่านอนุทิน ชาญวีรกูลท่านก็ได้มาที่ชัยภูมิแล้วนะคะก็ถือว่าจังหวัดชัยภูมิเป็นจังหวัดที่ ได้รับความ สนใจแล้วก็ เราให้ความสำคัญนะคะกับชาวชัยภูมินะคะ จึงได้มาช่วยกันดูว่ามีอะไรที่ขาดเหลือเพราะว่าไม่ใช่จังหวัดที่ใกล้ที่ไกลจากกรุงเทพนะคะถือว่าเป็นจังหวัดที่เราอยู่ในวิสัยที่เราเข้ามาดูแลได้แล้วก็อยากจะมาดูแลแล้วก็ มีทรัพยากรมากมายนะคะที่เราสามารถที่จะช่วยปรับปรุงให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้นะคะค่ะก็สุดท้ายนะคะก็ต้องขอบคุณนะคะทุกภาคส่วนนะคะทั้งภาครัฐนะคะทั้งทางจังหวัดนะคะ ทั้งทางมหาวิทยาลัยนะคะ แล้วก็ทั้งทาง ข้าราชการในพื้นที่นะคะ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆ ในพื้นที่นะคะ หน่วยงานประจำจังหวัดต่างๆนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะทาง ข้าราชการนะคะ ทางบุคลากรของอวของเรานะคะ ที่มีความเสียสละแล้วก็ทุ่มเทแล้วก็เล็งเห็นถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน นะคะ แล้วก็ได้ ช่วย กันมา ดูแลนะคะ มีงบประมาณเมื่อกี้ที่ฟังรายการก็มีงบประมาณจากหน่วยงานต่างๆนะคะ ลงมาดูแล พี่น้องประชาชนนะคะ เรา ก็จะกลับมาอีกเรื่อยๆนะคะ เพื่อที่จะมาตรวจการบ้านของเรานะคะ ว่า คุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนของเรามาแล้วเรามันก็ต้องดีขึ้นนะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่ามาครั้งหน้าก็คงจะได้รับฟังเรื่องที่ดีขึ้นดีขึ้นจากครั้งที่แล้วนะคะ มีนู่นมีนี่เพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและสุดท้ายก็คือมีความสุขนะคะ ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่กรุณามาร่วมกิจกรรมนะคะ แล้วก็มาให้การต้อนรับนะคะ แล้วเราก็จะได้พบกันอีกค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบกราบขอบพระคุณนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการลงทุน